สวัสดีครับ ห้า อาหารที่แคลอรี่สูงเทียบเท่ากับการวิ่ง สิบ กิโล มีเมนูอะไรกันบ้าง ไปดูกันครับ เมนูที่ หนึ่ง ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว หกร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่ครับผม เมนูที่ สอง ข้าวไข่เจียว สอง ฟอง หกร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ครับ เมนูที่ สาม ข้าวผัดหมูใส่ไข่ หกร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่ เมนูที่ สี่ ครับ ข้าวมันไก่ทอดนะครับ หกร้อยเก้าสิบ กิโลแคลอรี่นะครับ เมนูสุดท้ายนะครับ ข้าวผัดอเมริกันนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ กิโลแคลอรี่นะครับ จะเห็นได้ว่ายิ่งน้ำมันเยอะเท่าไหร่ ก็จะทำให้แคลอรี่นั้นยิ่งเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับ น้ำมัน หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะครับ จะเทียบเท่ากับให้พลังงาน ร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่นะครับ ก็ถ้าเกิดเราจะลดแคลอรี่นะครับ แนะนำให้สั่งเป็นแบบน้ำมันน้อยหรือว่าผัดกับน้ำนะครับ จะช่วยลดแคลอรี่ได้นะครับ ฝากข้อมูลดีๆเนี่ยไว้นะครับด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย